เราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้า
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่2สนับสนุนโดย
รู้เรื่องราว
ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด
บอกเก้าเล่าสิบ
เอาครับจุดนี้นะครับเรามาถึงที่เกาะไผ่กันแล้วนะครับน้องๆทั้งสองคนนะครับตีโต้แล้วก็น้องนัทนี่โอ้เตรียมใส่เสื้อผ้าเตรียมลงดำแล้วด้วย
ครับ ใช่แล้วฮะ ใช่ครับแล้วทำไมคุณยังไม่เตรียมตัว
เออผมก็ว่างั้นแหละครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะดำด้วยฮะเดี๋ยวเราจะลงไปดำตามน้องๆไปนะครับ
อ๋อ
ครับ
เวลาเราไปดำที่เกาะไผ่เนี่ยจุดเด่นที่เราจะเห็นด้านล่างเนี้ยบริเวณนี้เราจะได้สัมผัสกับอะไรครับ
ไปได้นะ ครับ
ครับบริเวณเกาะไผ่เนี่ยไฮไลท์ของเกาะไผ่เลยจะมีพวกดอกไม้ทะเล
โอ้ย
นะแหล่งที่
อืม
Coelenterata Hydra แมงกะพรุนด้วยไหมครับ
อันนี้คิดสดไหมเนี่ยคิดสดเลย
ครับผมมันมีดอกไม้ทะเลมันก็น่าจะมีไฮด้าแมงกะพรุนนะ
เออนะ
ครับจะมีนีโม่ครับเยอะ
ครับ นีโม่
นีโม่
โอ
ปลาการ์ตูนนะครับ
้
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ผมแอบเหลือบเห็นมีขาวดำเนี่ยมีปลาเสือด้วย
ใช่
ใช่ครับปลาสลิดหิน
ใช่ไหมครับ ข้อควรปฏิบัติมีอะไรบ้างครับ
ครับข้อบัตรเลยอันดับแรกเลยนะครับบริเวณดำน้ำเนี่ยของที่เกาะหลีเป๊ะเรานะครับจะมีทุ่นนะครับ
ครับ อืม
จะมีการผูกทุ่นเอาไว้
ครับผม
ครับ
ครับผม
เพื่อความปลอดภัยนะครับเล่นในทุ่น
ครับ
เนาะในทุ่นเป็นเขตปลอดภัยนะฮะ
เอา
อ่า
อ๋อ
ในทุนนี่คือฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ฝั่งโน้น
ตีโต้
<laughs> ข้างในนู้นข้างในนู้น
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรต้อง
อ่า
เพราะว่าอย่างน้อยคือในทุ่นเนี่ยจะไม่มีเรือแล้วก็พวกใบพัดเนี่ยเพื่อความปลอดภัย
เล่นในทุ่น อ๋ออ๋อ
อืมอ๋อครับผม
ครับแล้วก็ถ้าน้ำกระแสน้ำพัดแรงเนี่ยอย่างน้อยเราอยู่ในทุ่นเราไม่หลุดออกมาข้างนอก
ครับ
อืม
ครับผม
เป็นอย่างนี้นี่เองตอนแรกนึกว่าจะมีพวกปลาฉลามอะไรอย่างเงี้ย
นะครับผม
อ๋อไม่ใช่
ให้ได้ตื่นเต้นกัน
มีคุณผู้ชมแอบฝากถามมาบอกว่าเอ๊ะนี่ตรงนี้มันมีปลาเยอะเนี่ยบางคนแบบติดขนมปังมาอยากจะให้ขนมปังให้อาหารปลาดีไหม
เออ ครับ เนี่ยผมอยากให้มากเลย ได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมฮะ
ครับให้อาหารปลาเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยครับ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ควรเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมไม่ควรเลยเพราะว่าถ้าเราให้อาหารปลาเนี่ยครับคือโดยปกติปลาอยู่โดยธรรมชาติ
ครับ
จะมีปลาชนิดหนึ่งชื่อว่าปลาสลิดหินลายเสือ
ครับ
อ๋อครับผม
ครับเขาจะกินพวก สาหร่ายทะเลที่ขึ้นตามแนวปะการังเป็นอาหารถ้าเราให้อาหารปลาเนี่ยพวกปลาก็จะขึ้นมากินแต่อาหารที่เราให้เพราะพอไม่กินสาหร่าย
อืม ครับ อื ม
พอสาหร่ายขึ้นเยอะปะการังก็ไม่เกิด
ไม่สวย
ครับ
อ๋อเออมันเป็นเรื่องของระบบนิเวศนะ
ใช่ครับ
บางทีการที่เราไปให้อาหารปลาปลามันก็อิ่มมันก็ไม่ไปกินอาหารที่มันควรจะกิน
แล้ววันหลังเดี๋ยวก็ไม่หากินเองด้วย
อืม ถูกต้องครับ
ใช่
เราควรจะปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติของมันดีกว่า
ธรรมชาติ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่เราพูดกันไปเนี่ย
ว่านีโม่จะสวยขนาดไหน
นีโม่สวยขนาดไหนและที่
ครับเพราะตอนนี้ผมเริ่มอยากลงน้ำครับ
อยากลงแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ครับแดดจ้าจัด
เห็นตีโต้บอกว่าจะไปกระโดดลงหัวเรือเลยใช่ไหม
ครับผม
เอาให้เต็มที่
somersault kick เลยนะ
ครับผม
เอาให้เต็มที่เลยนะเอาที่ตีโต้สบายใจอ่ะแล้ว
ครับลังกาเกียวครับ
ระวังข้อเท้าที่หักมาด้วย
ครับผม
โอ้โห
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่านะครับว่าใต้น้ำจะเป็นไงเดี๋ยว
ครับนี่
จะมีคุณนัทเทพนะครับแล้วน้องตีโต้เนี่ย
อ๋อมีกล้องนี่เตรียมตัวไปด้วย
เอากล้องครับดำดิ่งลงไปสู่ใต้ทะเลลึกอุ้ย
เพื่อเก็บภาพให้คุณผู้ชมรายการบอก9เล่า10โดยเฉพาะครับ
ใช่ แล้วเดี๋ยวผมจะลงดำตามลงไปด้วย
ครับผมเดี๋ยวผมจะถือกล้องรอคุณโดดลงมาเลย ถ้าคุณไม่ลงมานะ
ครับผมไปดูใต้ทะเลลึกกันเลยดีกว่าไปตีโต้
โอเคครับไปครับ
ไปแล้วครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเกาะลอกอยแล้วนะครับข้างหลังครับครับผมข้างหลังก็เป็นเกาะลอกอยแล้วก็บริเวณข้าง
ครับ
ตรงนี้อะฮะ
ครับผมแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นบริเวณหมู่เกาะดง
อ๋อ
พอเราสังเกตเราจะเห็นแบบว่าตรงนี้บริเวณน้ำตื้นมาก
ใช่ครับ
ครับผม
อืมอุ้ยแต่น้ำใสมากเลยนะคุณนัทนะ
มองลงไปเห็นพื้นทรายเลย ใช่ตรงนี้รู้สึกว่าจะใสกว่าบริเวณแรกที่เราไปกันมา
ใช่ครับ ใช่ครับใส่มากแล้วก็ถ้าสมมติน้ำลงเนี่ยในแต่ละวันตารางน้ำลงจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ครับ
ถ้าน้ำลงนะครับเราจะมีทางเดินสามารถเดินจากสองเกาะไปหากันได้
อ๋อเหรอฮะ
เอาจริงหรือเปล่า
ครับผม
อ๋อเออเออใช่ใช่
โอ้โหนี่เป็นทางเชื่อมกันระหว่างเกาะดงกับ
อันนี้คุณเห็นไหมคุณโดงสังเกตไหมคุณเห็นบริเวณสีฟ้านั่นคือบริเวณพื้นทรายที่คุณสามารถเดินได้
อ่าฮะ ครับ โอ้เออแล้วช่วงเวลาครับเวลาประมาณกี่โมง
เออ
ช่วงเวลาแต่ละวันจะไม่เหมือนกันครับตามแล้วแต่ตารางน้ำครับ
จะไม่เหมือนกัน
แล้วแต่อารมณ์เขานะ
แสดงว่าถ้าเกิดเราอยากจะมาเดินผ่านตรงเกาะดงกับเกาะลอกอยเนี่ยต้องช่วงแบบ
ถ้าเป็นวันนี้จะเป็นช่วงเย็นครับ
เย็นๆไปเลยไหม เย็นๆถือว่าเป็น
ครับผม
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเมื่อกี้คือจุดแรกเลยที่เรามาหินซ้อนใช่ไหม
วิวทิวทัศน์ที่สวยมากครับ ใช่
ตรงนี้คือกรอกอยใช่ไหมครับแล้วอันนี้คือเกาะอะไรนะฮะ
เกาะดงเกาะ
เกาะดงครับ
เกาะดง
ดง โอ้ธรรมชาติแล้วถ้าเกิดเราดำลงไปในเกาะลอกอยนี้เหมือนเกาะที่เราไปดำตอนแรกไหมฮะ
จะคล้ายๆกันครับ
ครับ
เกาะไผ่ฮะ
แนวปะการังบริเวณนี้ใช่ครับผม
คล้ายๆเกาะไผ่ก็จะลงไปเห็นปลานีโม่ธรรมชาติด้านล่าง
ใช่ใช่ครับ
แมงกะพรุนซิเลนเทเลต้าไฮด้าแมงกะพรุน
อ่าอืม
โอ้โห
<laughs> ไม่น่าจะมี
ไม่น่ามีฮะ
คือตรงเนี้ยบริเวณนี้น้ำจะตื้นกว่านิดนึง
น้ำตื้นครับตื้นมากแต่วันนี้เราจะไม่ดำตรงนี้ครับ
น้ำตื้นกว่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะเลยไปเกาะพึ่งเลย
จุดต่อไปที่ไปดำคือเกาะพึ่ง
เกาะพึ่งครับ
เกาะพึ่ง
ตรงนั้นมีอะไรโดดเด่นครับตรงเกาะพึ่งโอ้
บริเวณ
ถ้าทางจะมีน้ำผึ้งให้เรากินด้วยนะ
<laughs> ครับจะมีปะการังอ่อนที่เป็นสีสี ครับ
ไอ้ที่บอกว่าเจ็ดสีนี่ใช่ไหม
เจ็ดสีตรงจาบังครับแต่นี้
ยัง
จาบัง
อันนั้นเป็นไฮไลท์ของเราเราต้อง
ยังไม่ถึง
เป็นไฮไลท์ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เกาะพึ่งกันดีกว่า
ไปที่สุดท้าย
ครับ
แล้วก็ไปดำน้ำกันด้วยจุดที่2กับเราไปเลยครับคุณผู้ชมครับไป
ครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ